ยังอยู่ที่พัทยาต่อครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดกิจกรรมพิเศษเมืองพัทยาตรวจรวบทันควันเลยชาวอินเดียลักทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวอุซเบกิสถานในผับดัง Walking Street เมืองพัทยาครับ เมื่อเวลา 22:50 น.ครับวันที่ 14 พันตำรวจเอกแมนรถทองนะครับพันตำรวจโทปิยพงษ์เอนสารนะครับพันตำรวจโทศุภรัตน์มีปรีชาพันตำรวจตรีอภิชาติ จารุรักษ์นะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดกิจกรรมพิเศษเมืองพัทยานะครับได้ร่วมกันทำการควบคุมตัวนะครับมิสเตอร์ออสวอร์ด มาเฮสซานดรานะครับอายุ 43 ปีชาวอินเดียนะครับได้ที่บริเวณหน้าร้านลีลาถนน Walking Street ถนน Walking Street ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมด้วยของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ vivo รุ่น Y200 Pro 5G นะครับจำนวน 1 เครื่อง พร้อมส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยานะครับเพื่อดำเนินคดีโดยกล่าวหาว่าเนี่ยลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจรนะครับ พันตำรวจเอกแมนรถทองนะครับเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากวันที่ 14 กันยายน เวลา 22:40 น.นะครับขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาออกตรวจดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับได้รับแจ้งจากมิส โทซาวาคีล่า อาตาเบลาวานะครับอายุ 38 ปีชาวอุซเบกิสถานแม่ชื่ออ่านยากจริงๆว่าขณะนั้นเนี่ยตนนั่งดื่มกินอยู่ภายในร้านนัชชานะครับถนน Walking Street ได้วางโทรศัพท์เนี่ยไว้บนโต๊ะนะครับระหว่างนั้นมีชายชาวอินเดียไม่ทราบชื่อนามสกุลเข้ามาชักชวนพูดคุยนะครับแล้วไม่นานเดินออกไปต่อมาผู้เสียหายพบว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้หายไปแล้วนะครับ ภายหลังจาก แจ้งตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ได้การตรวจสอบกล้องที่ร้านนัชชานะครับจนพบตัวผู้ต้องสงสัยนะครับจึงได้ร่วมกับฝ่ายกิจกรรมพิเศษเมืองพัทยาออกติดตามบุคคลดังกล่าวนะครับ จนพบตัวมิสเตอร์ ออสบอร์ดมาเชลซานดรานะครับ สัญชาติอินเดียนะครับผู้ถูกจับกุมตัวนะครับจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ vivo รุ่น Y200 Pro 5G เนี่ยจำนวน1เครื่องอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายของผู้จับกุมนะครับโดยผู้เสียหายชี้ยืนยันว่าเป็นโทรศัพท์ของตนเองครับจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่า ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือว่ารับของโจรครับก่อนนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยาต่อไปครับ แหม เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ขโมยขโจรก็เยอะทีเดียวนะครับ
ครับผมก็ยังไงก็ ระวังกันด้วยเนาะแม้กระทั่งชาวต่างชาตินี่ก็ไว้ใจไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
มาอยู่เมืองไทยแล้วไม่ใช่ว่าเขาจะโดนอย่างเดียวบางทีเขาก็มาขโมยเราหรือไปขโมยชาวต่างชาติกันเองอีกนะครับยังไงก็ ไปไหนก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงมาจากไหนมาอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยก็ ระวังตัวไว้ดีที่สุดนะครับ